บักมี่น้อยรีวิวแลงนี่ครับ ขับรถข้ามทางรถไฟมา ไปถนนมิตรภาพแยกมอภาคก็มีแสงไฟแดงใจวายกระทบโบกตาของบักมี่น้อยงวกไปปาดพี่น้อง ร้านข้าวต้มสำราญ 24 นอมาเปิดอยู่นี่ได้ยินว่าอาหารแซ่บราคาถูกเห็นแล้วบักมี่น้อยก็บ่รอซาเด้อแวะกินข้าวต้มกันเลยจ้า บุยร้านตกแต่งสวยงาม มีบอลให้เบิ่งพร้อม เมนูก็หลากหลาย ราคาประหยัดตั้งแต่หลักสิบฮอดหลักร้อย รอช้าอยู่ใหญ่จัดมาเลยจ้า ขะแนงหมูกรอบ ใส่หมูพะโล้ไชโป๊ผัดไข่ ยำรวมมิตร ต้มยำกุ้งน้ำข้น ปลานิลลุยสวน ปลากระพงทอดน้ำปลา มีน้ำยำให้พร้อมกินคนเดียวได้นี่ <laughs> และที่ขาดบ่ได้เลย ก็ต้องเมนูนี้ของชอบของหนู ก็คือหนำเลี๊ยบหมูสับจ้า ที่จะโปรโมชั่นให้ลูกค้าในช่วงเดือนแห่งความรักเพียงแค่ 39 บาท และผัดผักบุ้งไฟแดงก็แค่ 29 บาทเท่านั้นจ้า และข้าวต้มเพิ่นก็ถ้วยละบาทเดียวเองครับ รสชาติจัดจ้านเด้อถูกปากเด้ กินกับเครื่องดื่มเย็นๆเด้อโอ้ย มีแห้งคักพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาขออนุญาตกินอ่างพี่น้องก่อนเด้อถ้าอยากกินข้าวต้มแซ่บๆราคาถูกให้พี่น้อง แวะมาแซ่บได้ทุกมื้ออร่อยได้ทุกวันกินข้าวต้ม ชมบอลสดเปิดบริการทุกมื้อตั้งแต่ 17 นาฬิกาถึงตี 5โอ้ยควมมือไปเลยจ้าอยู่นี่เด้อร้านข้าวต้มสำราญข้าวต้ม 24 น.ตั้งอยู่เส้นระหว่างทางรถไฟไปถนนมิตรภาพแยกหม้อภาคเด้อพี่น้อง โทรสำรองตัวได้ที่เบอร์ 0835994993 เด้อพี่น้อง และพิเศษจากเฮียนัทผู้บริหารร้านใจดีครับสำหรับท่านที่ได้เบิ้งคลิปนี้ แล้วแจ้งทางร้านว่าเบิ้งจากบักมี่น้อยเด้อ <laughs> รับทันที2สิทธิ์สิทธิ์ที่ 1 รับส่วนลดอาหารทันที 10% โบยสิทธิ์ที่ 2 เช็คอินที่ร้านข้าวต้มสำราญเฮารับผักบุ้งไฟแดงจานไงไปอีกเลยจ้า ร้านข้าวต้มที่มีมากกว่าข้าวต้ม อร่อยได้ทุกวันที่ร้านข้าวต้มสำราญข้าวต้ม 24 นอนเด้อ